สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวทุ่งนากันนะคะเนาะสีเบิงป่าก่อนนะพี่น้อง จะไปดูทุ่งจะไปทุ่งนากันนะคะ เอาควายขึ้นมาทางนี้มาดิ ควายสิบส้นข่อยเราบอกพี่น้องมาดิ ทำไมมันหันหน้ามาทางนี้วะ <laughs> เดี๋ยวหลบก่อนนะคะเดี๋ยวควายมันจะไล่ขวิดสาววินนะคะนี่ ป้าควายสีส้นกับงานนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูนี่ ทำไมเป็นโอ้ยแมงผู้กับสีตอดไปเลยโอ้ย โอ้ แมงผู้ก็จะตอดนะคะ ควายกับสีส้นมานี่โอ้เอาจังใดดีเราพี่น้องบาดนี้ ไปว่ารอดแล้วพี่น้อง ควายก็สิไล่ซน <laughs> โอ้โหงานนี้งานเข้าแล้วค่ะ ควายกับสิไล่ส้นไหมปะ ปื๊ด ควายจะไล่ชนนะคะนี่ โอ้มันย้อนแสงไหม ย้อนแสงนะคะ ควายกับสิไล่ส้นไหม ข่อยว่าข่อยสิพาจุมเจ้าไปทงหน้าไหม เราจะไปเที่ยวทุ่งนากันนะคะเนาะ สิพาไปออกกำลังกายแล้วก็สิพาไปเบิงป่าคอนนะคะเนาะ จะพาไปดูปลาคอนแจนานะคะเนาะ แต่ไปบ่ทันได้ฮอดดอกควายสิส้นก่อนนะคะ ควายจะไล่ขวิดก่อนนะคะนี่ ควายอยู่ทางด่านนี่แหละควายบ่กินหญ้าเลยไหมเบิงเหลียวเบิงแต่สาววินไหม เลี่ยมหญ้าไปหน่อยนึงก็เหลียวเบิงเลี่ยมหญ้าไปหน่อยนึงก็เหลียวเบิงนะคะ เพราะว่า มันคิดว่านี่คืออะไรแน่ค่ะ ใช่ไหม นี่คือตัวอะไรผัดชีวาได้หาเนาะ มาเบิงดูนี่ข่อยสิพาไปเกี่ยวเนี่ยข่อยสิพาไปแอน สาวินจะพาไป โอ้ลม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 พี่น้อง ข่อยสิพาไปหาปลาก่อนตัว อุ้ยมันบ่เห็นหงแม่มันบ่แจ้งมันบ่ชัด ต้องมาทางนี้ใช่ไหม สาวินจะพาไปหาปลาค่อนนะคะ อุ้ยมันสูงโพด โอ้ยเนาะ หุ่นก็สิอืดลืดอยู่นะคะเฮือนผู้ใดอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวหลบควายก่อนนะคะ <laughs> โอ้ยควายไปแล้วไปเข้าไปเถอะ ควายไปแล้วนะคะไปเราก็ไปต่อ ควายมันไปแล้วไป นี่อยู่เฮือนแม่ใหญ่นะคะเนาะโมเมนเฮือนสาววินได้นี่ มันนี่มาถ่ายคลิปอยู่เฮือนแม่ใหญ่ไหม ไปค่ะ อยู่หลังบ้านแม่ใหญ่นะคะ ว่าสิไปอยู่แต่เมื่อกี้เห็นควายควายสีไล่ก็เลยหยุดซะก่อน ทีนี้เราก็จะไปต่อนะคะ โอ้ยคือแดดแท้ ปะ อึด โอ้ยแดด แดดร้อนนะคะ โอ้ยมาหอดหนีมาสิบ่ไรสิบ่น้องบัดนี้ พี่น้อง นี่หมาก็ได้ เอาอีหมองหนีแล้ววะยันหมาไร หยุดก่อน ส่องเบิ่งหมาก็เด้อ <laughs> บ่หมาไล่ก็คอยขิดนะคะนี่ โอ้ยคือแดดแท้ มันแดดไหมเดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวนะคะ มันแดดโพดนะคะ เราต้องไปหลบแดดก่อนนะคะมันร้อน เอาอยู่ข้างๆหน้านี่ ยันควายไล่ไหม ยันหมาไล่กับพ้องนั่น บ่ยันบ่ว่าแต่ยันควายยันหมาพร้อม ปั่นจักรยานสองล้อไปนะคะ สาววินจะไปไหนเอ่ย ไปไป เดี๋ยว เดี๋ยว เสียงนาน้อยคอยรักนะคะไป เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อตึกตึก อู้สมาแดดแท้ สีไข่ๆนะคะนี่เนาะทุ่งนามาถึงทุ่งนาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังสาวินก็จะเป็นทุ่งนานะคะเนาะถ้าออกไปไกลก็ไม่ได้ย่านควายไล่ไหม ย่านควายสนนะคะเนาะ <laughs> ขอย่านควายส้นค่ะพี่น้อง นี่มาถึงทุ่งนาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ควายกาซี สาวยินก็จะ มา นี่ไม่ได้อย่างพูนๆนะ อุ้ยควายหนูไหม โอ้โหควายหนูพุกนะคะพี่น้องดูสิ ที่ไหนได้มีควายหนูพุกด้วยนะคะเนาะ